พระราชวังแวร์ซายคือพระราชวังหลวงแห่งหนึ่งของประเทศฝรั่งเศส ตั้งอยู่ที่เมืองแวร์ซาย ห่างจากกรุงปารีสไปทางตะวันตกประมาณ สิบสอง ไมล์ หรือประมาณ สิบเก้า กิโลเมตร พระราชวังแห่งนี้ถือครองโดยสาธารณรัฐฝรั่งเศส และได้รับการจัดการภายใต้การกำกับของกระทรวงวัฒนธรรมฝรั่งเศส โดยสถาบันสาธารณะของพระราชวัง พิพิธภัณฑ์และมรดกแห่งชาติแวร์ซาย มาตั้งแต่คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมพระราชวังและสวนแวร์ซายปีละกว่า สิบห้า ล้านคน ทำให้เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่สุดในโลก พระราชวังแวร์ซายนั้น ก่อสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ ขึ้นครองบัลลังก์ โดยมีพระประสงค์ที่จะสร้างพระราชวังแห่งใหม่ เพื่อเป็นศูนย์กลางในการปกครองของพระองค์ จึงเริ่มปรับปรุงพระตำหนักเดิมในปีพศ สองพันสองร้อยสี่ ซึ่งพระองค์ทรงโปรดให้ใช้เงินทั้งหมด ห้าร้อย ล้านฟรังก์ และคนงาน สามหมื่น คน และใช้เวลาถึง สามสิบ ปี จึงสร้างแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ทุกส่วนของพระราชวังแวร์ซายแห่งนี้ทำด้วยหินอ่อนสีขาว เป็นแบบอย่างศิลปกรรมที่งดงาม ภายในแบ่งเป็นห้องต่างๆ เช่น ห้องบรรทม ห้องเสวย ห้องสำราญ และทุกๆห้องล้วนมีเครื่องประดับงดงามตระการตา และภาพเขียนที่มีชื่อเสียง การก่อสร้างพระราชวังแวร์ซายแห่งนี้ ได้นำเงินมาจากค่าภาษีอากรของราษฎรชาวฝรั่งเศส ซึ่งต่อมาในช่วงการปฏิวัติฝรั่งเศส ได้มีกองทัพประชาชนและผู้ประท้วงบุกเข้าพระราชวัง เพื่อตามหาพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก แห่งฝรั่งเศส กับพระนางมารีอองตัวเนต จนเหล่าเชื้อพระวงศ์ต้องย้ายไปพำนักในพระราชวังตุยเลอรี ปัจจุบัน พระราชวังแวร์ซายยังคงอยู่ในสภาพดี และเปิดให้ประชาชนได้เข้าชม ภายในพระราชวังแวร์ซาย พระราชวังแวร์ซายมีห้องอยู่ภายในทั้งหมด เจ็ดร้อย ห้อง มีภาพวาดถึง หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ภาพ และมีงานแกะสลักทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ชิ้น พระราชวังแวร์ซายถูกขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลก ในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลก สมัยสามัญครั้งที่สาม เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่ประเทศอียิปต์ พระราชวังแวร์ซายจึงเป็นพระราชวังที่งดงามที่สุดในโลกถึงปัจจุบัน มหานครวาติกัน หรือนครรัฐวาติกัน คือประเทศที่เล็กที่สุดในโลก ตั้งอยู่ภายในกรุงโรม ประเทศอิตาลี และเป็นศูนย์กลางของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก โดยมีสมเด็จพระสันตะปาปาเป็นประมุขสูงสุด แม้จะมีพื้นที่น้อยนิดเพียง ศูนย์จุดสี่สี่ ตารางกิโลเมตร แต่ก็เป็นรัฐอิสระที่มีอำนาจอธิปไตยเป็นของตนเอง ด้วยขนาดพื้นที่ที่เล็กที่สุดทั้งในแง่พื้นที่และประชากร แต่เป็นที่ตั้งของมหาวิหารนักบุญเปโตร พระราชวังวาติกัน และโบสถ์น้อยซิสทีน ซึ่งเป็นแหล่งรวมศิลปะและสถาปัตยกรรมอันงดงาม สมเด็จพระสันตะปาปาเป็นประมุขแห่งรัฐวาติกัน และเป็นผู้นำสูงสุดของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก แม้จะถูกล้อมรอบด้วยกรุงโรม แต่ก็ถือเป็นรัฐเอกราชที่มีอำนาจสูงสุดทั้งในด้านนิติบัญญัติ บริหารและตุลาการ วาติกันถือว่าเป็นแหล่งมรดกโลกที่สำคัญ และเป็นเมืองที่งดงาม ประกอบไปด้วยผู้คนที่มีน้ำใจอันงดงาม ภายใต้การนำของพระสันตะปาปา ในนิกายโรมันคาทอลิก นครรัฐวาติกันไม่มีทางออกสู่ทะเล เป็นประเทศที่เล็กที่สุดในโลกทั้งในแง่พื้นที่ที่มีเพียง ศูนย์จุดสี่สี่ ตารางกิโลเมตร และประชากรไม่ถึง หนึ่งพัน คน เป็นที่ตั้งของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก เป็นแหล่งมรดกโลกที่มีความสำคัญทั้งทางประวัติศาสตร์และศิลปะสถาปัตยกรรม สมเด็จพระสันตะปาปาเป็นประมุขสูงสุด โดยทรงมีอำนาจสูงสุดทั้งในด้านนิติบัญญัติบริหารและตุลาการ มีหน่วยงานของรัฐครบครัน เช่นกองกำลังรักษาความปลอดภัย กองทหารสวิส ระบบไปรษณีย์และหนังสือเดินทางเป็นของตนเอง นครรัฐวาติกัน เป็นประเทศอิสระที่มีขนาดเล็กที่สุด โดยสถาปนาขึ้นในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นครรัฐวาติกันในปัจจุบัน เป็นส่วนที่คงเหลืออยู่ของรัฐสันตะปาปา ซึ่งเป็นดินแดนอันกว้างใหญ่ รัฐแคลิฟอร์เนียเป็นรัฐที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของสหรัฐอเมริกา ติดชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก เป็นรัฐที่มีประชากรมากที่สุดอีกหนึ่งรัฐ และมีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับสามของสหรัฐอเมริกา มีชื่อเล่นว่า The Gold Garden State หรือรัฐสีทอง เป็นรัฐที่ตั้งอยู่ชายฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกา และติดกับมหาสมุทรแปซิฟิก เมืองสำคัญที่สุดของรัฐนี้คือลอสแอนเจลิส เป็นที่ตั้งของโรงภาพยนตร์ฮอลลีวูด ซึ่งเป็นแหล่งผลิตภาพยนตร์และสื่อบันเทิงระดับโลก เป็นศูนย์กลางของซิลิคอนแวลลีย์ ซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำมากมาย แม้เป็นเพียง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจ แต่ก็ให้ผลผลิตสูงกว่ารัฐอื่น เป็นรัฐที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม มีมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงระดับโลกหลายแห่ง เช่น มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย มหาวิทยาลัยเบิร์กลีย์ และมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด มีสภาพอากาศอบอุ่นสบายตลอดปี โดยเฉพาะพื้นที่ชายฝั่ง มีโรงภาพยนตร์ฮอลลีวูด ส่วนสัตว์ประจำถิ่นหรือสัตว์ประจำรัฐก็คือหมีสีน้ำตาล นอกจากนั้นยังมีรัฐลอสแอนเจลิสที่เป็นเมืองสำคัญ มีสะพานโกลเด้นเกต ข้ามอ่าวซานฟรานซิสโก และมีเกาะที่สำคัญ นอกจากนั้นในมหาสมุทรแปซิฟิกที่ติดกับแคลิฟอร์เนียยังมีความอุดมสมบูรณ์ มีสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญหลายแห่ง แคลิฟอร์เนียถือเป็นเมืองสำคัญที่มีทั้งสวนสนุกหรือดิสนีย์แลนด์แห่งแรกของโลก นอกจากนั้นยังมีพื้นที่ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งทำให้ธรรมชาติในรัฐนี้งดงามและน่าสนใจเป็นที่ตั้งของบริษัท Google สำนักงานใหญ่ ซึ่งถือว่าเป็นรัฐที่สำคัญหนึ่งรัฐของสหรัฐอเมริกาและเป็นที่ตั้งของ YouTube ส่วนนกที่สำคัญก็คือนกอินทรีซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติของสหรัฐอเมริกา อีกทั้งยังมีป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติอันล้ำค่า มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมและสิ่งต่างๆ มีสิ่งแวดล้อมที่ดี และมีอาคารสำนักงานที่ทำการของรัฐขนาดใหญ่ สัตว์ประจำรัฐก็คือหมีกริซลี่ซึ่งเป็นสัตว์สำคัญของรัฐ